ยังเดินอยู่ริมหาดเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ระยะนี้มีฝนทุกวันเลยนะคะ ฝน เว้นช่วงบางครั้งก็มีวันละสอง ครั้งบางวันก็4ครั้งนะคะ ฝนลงเม็ดบ่อยๆ แล้วก็เป็นประจำเลย เปียก แล้วก็หยุดนะคะ ชื้น อากาศชื้นและก็เปียกแล้วก็มีแดดด้วยนะคะ ช่วงนี้ ทำให้เราได้สังเกตแล้วก็ทบทวนวันของเราอีกเหมือนเดิมค่ะ อยากให้ ทุกคนเห็นภาพที่เราได้ย้ำคิดย้ำทำอยู่เป็นประจำในทุกๆวันเนาะคือการเดินแล้วก็นำภาพมาส่ง ชายหาด หลายแห่งนะคะที่ไปแล้วก็นำภาพมาไว้ ส่งกันให้ อยู่กันให้อย่างจุใจเลยนะคะ ช่วงนี้หลังจากพระจันทร์เต็มดวงข้างแรมค่ำสองค่ำแล้วนะคะ ก็ มีน้ำลง ลดระดับตอนค่ำตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายๆมาก็จะเริ่มน้ำลดบ้างเป็นบางวันชายหาดและก็เห็นเป็นสันทรายโผล่ขึ้นมานะคะก็เลยแวะมีบ้างประปราย ถ้าจะเที่ยวปักใต้ตอนนี้ก็เที่ยวแบบอยู่กับฝนนะคะ ยังเป็นฤดูฝนอยู่ แต่เราก็มันไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ เพียงแต่ว่ามันเป็นฤดูฝนแล้วก็เป็นปกติของภาคใต้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเลือกจะมาเที่ยวภาคใต้ในช่วงระยะนี้ มีโอกาสดีนะคะ แต่ว่า ยังมีการป่วยไข้เหมือนเดิมนะคะ ยังเป็นการกักตัวอยู่เฉพาะในกลุ่มเนาะแต่ว่า สำหรับนักท่องเที่ยวก็มีบ้าง รวมๆกันไปทั้งแรงงานนะคะ เราก็น่าตกใจเหมือนกันเพราะว่าแรงงานมีหลายกลุ่มหลายโซนมากๆเลยนะคะ แล้วก็นายจ้าง กรมแรงงานจัดหางาน ก็นำ ความสะดวกสบายไม่ต้องให้ผู้ประกอบการขึ้นฝั่งนะคะ มาบริการให้กับ คนที่ต้องการคนงานและ ทำ SME ที่ต้องการคนเป็นแรงงานต่างด้าวต้องจดแจ้งจดทะเบียนอย่างดีนะคะ นี้ก็สำรวจว่ามี คนที่เข้ามา ในการทำงาน คอนแทคเป็นต่างด้าวนะคะ ที่พูดถึงคำว่าต่างด้าวนี่ไม่ใช่ดูถูกหรือ ยียดหยามคนที่เข้ามาทำงานนะคะ ต่างด้าวก็คือคนต่างประเทศ ที่ไม่ใช่คนไทยนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรที่เข้ามาทำงานเรียกว่าต่างด้าวหรือแรงงานต่างด้าวนะคะ หรือแรงงานต่างชาตินั่นเอง แต่ว่าต่างชาติเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยวไม่ได้มาพำนักหรือว่ามาทำงานเนาะ อันนั้นก็เอานอกเรื่องไปหน่อยนึง เล่าสู่กันฟังว่าเหตุการณ์ปกติของชาวเกาะพะงันก็เป็นในลักษณะที่ยังเงียบเชียบดีอยู่นะคะ แต่เป็นกำไรของคนที่เข้ามาอยู่นะคะ เข้ามาเที่ยวแล้วเนี่ย เขาจะได้กำไรไปมากๆเลยค่ะ ยามค่ำคืนที่นี่ก็ยัง ไม่มีผู้คนวิ่งรถแว้นนะคะ เพราะว่าพอ ดึกขึ้นมาหน่อยนึง ก็เริ่มคือต่างคนต่างรู้ตัวนะคะ ไม่มีใครคิดอยากที่จะ ไปทำการปาร์ตี้ เพราะว่าทุกคนก็เขาก็เกรงกลัวกับ ความเป็นการติดเชื้อระบาดโดยพาหะ จากคนสู่คนอยู่แล้วเนาะ เอาเป็นว่าช่วงระยะที่อยู่อย่างนี้ก็ดูแลสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือใช้แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ ถ้าเป็นไปได้บ้านเราอะ เช็ดทั้งฝาหน้าต่าง แล้วก็เพดานนะ มีโอกาสทำได้ทำเลยนะคะ แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ฉีดประพรม ฆ่าเชื้อไม่ว่าทั้งในห้องน้ำ มือกลอนประตูพวกนี้นะคะ ทำให้มันได้บ่อยๆ แล้วเราก็จะติดไปเองเนาะ ช่วงนี้เราก็ มันเป็นไปเอง automatic นะคะ ว่าขนาดเขา ไม่ล็อกแล้วนะคะ ทุกคนก็ยังไม่ค่อยจะคิดจะออกจากบ้านยามดึกๆดื่นๆนะคะ ก็จะมีบ้างในกลุ่มของคนที่เป็นนักท่องเที่ยวกับ ร้านอาหาร หรือโรงแรมของผู้ประกอบการที่เป็นชาวต่างชาติ เขาก็จะมีคลับ มีไนท์คลับ มีบาร์เฉพาะกลุ่มนะคะ อยู่เขาก็จะจัดไว้อยู่อย่างนั้น แต่เท่าที่เห็นก็คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้ไปใส่ใจอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเขามีอาการเจ็บปวดป่วยไข้ เขาก็ต้องมาโรงพยาบาลเนาะ ได้เห็นความสวยงามเอามาส่งกับให้ทุกคนได้เห็น ความเป็นธรรมชาติบำบัดของเราเป็นคนที่ เดินแล้วก็ มันเสพสุขกับชีวิตประจำวันไปแล้วนะคะ หรือว่ามันจะเคยตัวไปแล้วก็ไม่รู้นะว่าเราไม่อยากเข้าไปเจอผู้คนอีกแล้ว อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆเพลินๆนะคะ ปกติแถวนี้นะคะถ้าไม่มีการระบาดนะ มันเป็นเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงนะคะ จะมีแต่คนอยู่แน่นมากเลยนะคะ มันเขาเรียกว่า Secret Beach หรือหาดสนตรงนี้ ทำให้เราได้ มองเห็นความเป็นไปที่มันไม่แน่นอนนะคะ ทุกอย่างไม่มีอะไรที่แน่นอนทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ทบทวน ความเป็นไปที่แท้จริงนะคะ เราต้องยอมรับความจริงว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปสลายไปเสื่อมไปเนาะ แล้วเดี๋ยวพอมัน เป็นแบบนี้ก็มีการซ่อมแซมแล้วฟื้นฟูกลับมาใหม่ แล้วก็สภาพเดิมๆก็อาจจะหายไปนะคะ ตรงนี้ในระยะนี้ที่วันที่ไปถ่ายนี่ก็อีกภาพหนึ่งนะคะ ช่วงที่ไปอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายตรงบริเวณนี้กลายเป็นร่องน้ำไปแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะนำภาพแบบนี้เอามาส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ทรายกับน้ำที่เป็นทางเดินน้ำช่วงตรงที่เราถ่ายอยู่ตรงนี้ทางเดินน้ำนะคะ หายตอนนี้ ยังไม่มีฝนช่วงระยะนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ฝนแรงมาหลายวัน ตรงนี้กลายเป็นคลองน้ำไปแล้ว อยากจะ เอาภาพที่ยังไม่ทันได้เป็นคลองน้ำมาส่งเนาะ เพราะเราไปเดินเที่ยวเดินเล่นทุกวันเลยนะคะ และ คือมันต้องทำให้เหงื่อเราออกนะคะทุกคน ถ้าเรามี ร่างกายที่ เขาเรียกว่าหยุดการเจริญเติบโตแล้ว เหลือแต่อย่างเดียวคือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอกับปรับฮอร์โมนของตัวเราเองด้วย เป็นการที่เราได้ ทบทวนตัวเองจากการที่ใช้ชีวิตการมีอายุเพิ่มขึ้นนะ เราเคยมองเห็นพ่อกับแม่ว่าเขาจะต้องมียากินนะคะ มี การตรวจความดันนะคะ มีเบาหวาน มี โรคประจำตัวนะคะ ส่วนเราเองก็มาหนักๆก็คือความดันสูงนะคะ ต้องกินยาอย่างน้อยเช้า 2 เม็ด เย็น 1 เม็ดนะคะ แล้วก็มียาแก้โรคประสาทที่สำหรับ ปลายประสาทอักเสบตอนที่เป็น งูสวัดขึ้นสมองนะคะ ไม่อยากเชื่อว่าหนึ่งใน 5 คนใน 1 ล้านคนจะเป็นมีเราอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ได้รับผลของ กระทบจากการใช้ยาฆ่าเชื้อที่หมอให้ แล้วรอดชีวิตกลับมา เป็นการที่น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้น ก็มีการเจ็บเข่าเจ็บแขนเจ็บแข้งเจ็บขาไปนะคะ ตามประสาของคนชรา ทำให้เรารู้สึกว่าเจียมเนื้อเจียมตัวขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ เมื่อก่อนนี้เราไม่ค่อยคาดคิดหรอกนะว่า ตัวเราเองนี่มันจะไม่ค่อยไหวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ คิดแต่ว่าเรายังไหวยังไหวนะคะ ต่อไปนี้เราต้องวางแผนใหม่นะคะ ว่าถ้าเราจะอยู่อย่างนี้โดยเป็น private home ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าช่วงที่มีคนมันก็จะเป็นผลพลอยได้เป็นกำไรของเราเนาะ ช่วงนั้นก็อาจจะทำให้เราได้มีผู้คนหรือมีคนเข้ามาอยู่เป็น คนทำงานให้บ้างสักคนสองคนที่เป็นคนงานต่างด้าวนะคะ เราก็ ทำใบอนุญาต จากกรมแรงงานไว้เรียบร้อย แจ้งแรงงานแล้วว่าเราอยากจะได้คนแต่ต้องไม่เอาเป็นคนที่อยู่ประจำนะคะ เอาเป็นคนที่ อาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งมาช่วยเราจัดสวนจัดทำความสะอาดบ้านนะ ส่วนที่เขาทำให้แล้วเราสามารถทำเองได้เราก็ทำเองนะคะ เพราะว่าเราใช้เครื่องทุ่นแรงอยู่แล้ว ใช้เครื่องฉีดน้ำ ล้างฝุ่นนะคะ ใช้ ไดร์ สำหรับ งาน ก่อสร้างมาเป็นใบไดเป่าใบไม้ที่มันหล่นลงมามากมาย กวาดไม่ไหวก็ใช้ไดเป่าเอานะคะ ดีมากๆเลย ทำให้เรารู้สึกว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันต้องมี ความสะดวกสบายกับตัวเราเอง แล้วก็ทำให้มันน่าอยู่ นะคะ ส่วนเรื่องของ การใช้ชีวิตของคนที่เป็นคนอยู่ใน เกาะพะงันเนี่ย เขาก็จะมีความแตกต่างตรงที่ช่วงนี้เจ้านายไม่อยู่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เป็นคนงานที่ยังต้องอยู่เฝ้า สถานที่ให้กับเจ้านายนะคะ ทำให้เราได้ ไปถึงเหมือนเจ้าของชายหาดด้วยตัวเราเองสบายๆเลยนะคะ จากที่เมื่อก่อนนี้ตรงนี้เข้าไม่ค่อยถึงนะ เพราะว่าเราเห็นผู้คนที่เขามานอนอาบแดด มาเปลือยกายหรือว่ามานูดดี้นะคะ เราก็ไม่กล้าจะเดินผ่านเขาแล้วเนาะ เพราะว่าไม่อยากจะไปรบกวนความเป็น secret นะคะ ความลับหรือหาดลับนะคะ ก็คือเขาตั้งชื่อจากหาดสนเป็น Secret Beach นะคะ อยากให้ทุกคน อย่าลืมนะคะ เรายังมีสิ่งดีๆรออยู่ รักษาใจให้เบิกบาน ความสดใส ให้เบิกบานเข้าไว้นะคะ คิดพลังบวกดีกว่าพลังลบนะคะ คิดเป็นกุศลดีกว่าอกุศลแน่นอนค่ะ แล้วจะทำให้เราเตรียมพร้อมและยอมรับกับความเป็นไปของแต่ละวันด้วยนะ สร้างชีวิตทำ ชีวิตของเราให้มันดู เป็นมูลค่าเพิ่มทางใจนะคะ เพราะเรามีคุณค่าในตัวเราเองอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ได้รู้จักกันแล้วเข้ามาชมกันนะคะ ภาพจากเกาะพะงัน ตั้งใจส่งมา ให้ทุกคนได้ชมความเป็น อยู่และความเป็นไปของการท่องเที่ยวในระยะนี้ยังเงียบๆอยู่นะคะ ตามภาพนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวันนะคะ
ของเรา 3 สูตรนะคะ ทุกจะเป็นสูตรไฟเบอร์นะคะ แล้วก็สูตรคอลลาเจนนะคะ แล้วก็สูตรวิตซีค่ะทุกคน คือการันตีเลยว่าอร่อยมาก ถ้าไม่อร่อยเราไม่ทำคือ1ซองเนี่ยไม่เกิน 25 แคลอรี่น้อยมาก แล้วไม่มีน้ำตาลด้วย ใครที่อยากผิวใส ลดสิว บำรุงกระดูก แล้วก็อีกสูตรก็คือเป็นสูตรวิตามินซีนะคะ ก็คือใครที่ผิวโทรมนอนน้อยนะคะ อยากเสริมภูมิคุ้มกัน อยากต้านหวัด แนะนำให้ทานคู่กันนะคะคอลลาเจนคู่วิตซีคือช่วยเสริมกันดีมากนะคะ ตัวนี้ก็คือมีสารสกัดจากส้มซาซึมะเหมือนกันนะคะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีจากอะเชโรล่าด้วยนะคะ มี zinc ด้วยสูตรเดียวกันเลยทุกคนแต่มาอยู่ในรูปแบบของเจลลี่นะคะ แล้วก็สูตรไฟเบอร์นะคะ อย่างตัวไฟเบอร์ของเราเนี่ยก็คือทานดีมากคือตื่นมาแล้วถ่ายเลยนะคะ แล้วอย่าง 3 สูตรนี้นะคะ ก็คือซื้อ 1 แถม 1 380 นะคะ แล้วก็เป็นเซตใหญ่เลยทุกคนซื้อ 3 แถม 4 990 ก็คือเอาไปเลยนะคะ 7 กล่องนะคะ ในราคาแค่ 990 นะคะ ตกแค่100กว่าบาทต่อกล่องเองนะทุกคนคือคุ้มมากแล้วคือทานดีจริงๆ